ฮัลโหลกินอะไรเอยบอกลุงหน่อย๊าดบอกสิลุงกินอะไรพิซ่โอ้ลุงออกเสียงบอถูกเลยเด้อบ่เนี่ยลุงคนเราพิซซ่าเนี่ยพิกกี้อะไรพิกกี้บะหมี่เกี๊ยวไซสี่พี่มีเล็กไม่ผักสูตรเก่า ันนเป็นบะมี่เอเป็นเลนเล็กไงนั้นเป็นบะมี่อันนี้ของไข่นี่ยันนี้ของป๊งั้ขนแหงแห้งเขียนไวเดยรู้เรื่องหมลมปังขนมจีนนี่ปรุงลูก ไม่เคยซื้อตเอเดีแลวคือมันเต็มหน้าเาอยู่ทูทางไอจีอ่ะไม่ี่ชาต้ไ่ของเธอบ้านมนีน่มันหมดปากก่อนเธอน่ะเดี๋ยวเอามาให้อาแล้วเธอจะกินบะหมี่ไหมนี่กินกับบะมี่บะมี่อยู่เลยทั้งบะหมี่คู่กันเลยเทียนเลาได้กินไม่ป๊บของพี่มีนไม่มีผักนี่ ครับครับขอพี่มีนเป็นไงวิจานหน่อยหน่อยไม่มีผักหน่อยพีานที่พี่มีนไม่มีผักบะหมี่เหรอดูดูมันกินพิซซ่ากับบะหมี่ลุงเลเออเอาสูตรหนวะสูตรไหนวะสูตรไหนวะสูตรหิวสูตรหิวมันจะงี้เราเนอสะใจ พี่มีนกับพี่มิวดูแต่การ์ตูนมามาดูด้วยดูด้อดูด้วยโอ้กว่าจะให้ว่าพี่มันมาดูด้วยผ่านแล้วลุงลุงผ่านแล้วเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่โดนแบนหรอไม่รู้อ่ะเหมือนอะไร หมดมองหลุดทุกอย่างกลับไปหมดเลยครับมันช็อตเดียวก่บเนี่ยพี่อนี่ยน้ำซุนนี่งหอมมากินแห้งเด็กมีแต่คนกินแห้งเว้ ชิ้นเดียวเองหรอแล้ก็มีอะไรมีหมูชิ้นมีชิ้นียอันอะไรอันอะไรอหรอันมราไม่เยียสิกำลังทำอยู่แม่ไม่ชิ้นต่อไปก็ประตูปลาเข้าโแฟนแบบตเวก็ลงมาได้ดีแปบนี้ อ้ยู่อยู่อ้ำอ้ำอ้าอ้าอ้ำบะมีบะมีเออเป่าแล้วเป่าแล้วอันนี้อะไรไหมหมา เด well, ี่ยพังยกังกเป็นแบบไหนว่า <and> คันเบีดตกปลาในดิน ยิงไหมยิงกับพี่กี้ไหมลูกมาคุ้งจะไปไหนเนี่ยตางนั้นอ้าเธอทอดอะไรไหมหรอวะ 嗯，好、嗯，哎，等、欸、等。